เฮ้ยทุกคนตอนนี้มีจำนวนคนมากกว่า 50% ที่ยังไม่ได้ติดตามช่องพี่วิกนะครับ อย่าลืมไลค์ แชร์ และกดติดตามพี่วิกทั้ง Facebook Fanpage IG ของพี่วิกด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็กลับเข้ามาอีกครั้งเช่นเคยสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเป็นมหาเศรษฐีภายในเกม Minecraft กันนั่นเอง ผมแล้วโคตรเบื่อเพลงมันจริง ๆ เลยคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการปิดไปเลยนะฮะเราปิดไม่ได้เว้ยคุณผู้ชม คือถ้าเกิดปิดจริงๆเนี่ยคือเราอาจจะต้องทำการปิดแบบทั้งเกมเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะผมเลยทำการเปิดเพลงภายในแมปนี้นะฮะแบบเบาๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่ภายในแมป Emerald Tycoon กันนั่นเองนะฮะเราจะมาจำลองการเป็นมหาเศรษฐีพี่วิกกันนั่นเอง <laughs> มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อยากให้มีหลาย ๆ EP นะฮะขอให้คลิปนี้นะฮะถึง 1,000 ไลค์ละกันนะฮะคุณผู้ชมโดยที่เจ้าตัว Emerald Tycoon นี้นะครับจะเป็นในรูปแบบของ Simulator นะฮะหรือว่าเล่นตาม quest ไปอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยสามารถเป็นได้หลายอย่างมากๆเลยนะฮะหรือจะเป็นคนตัดต้นไม้ก็ได้นะฮะโดยที่ตอนการตัดต้นไม้ของเราเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดเลเวลมันได้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำการได้ Emerald มาเยอะๆนั่นเองนะฮะเหตุผลที่เราได้ Emerald เยอะๆเพื่อไปทำอะไรถูกต้องไหมฮะเพื่อทำการอัปเกรดจุดต่างๆนั่นเองนะฮะตาม quest ที่เขาทำการให้มาอย่างเช่นตรงนี้นะฮะมันเป็นโซนไม้ใช่ไหมถ้าเกิดเราจะทำการอัปเกรดนะฮะใช้ 50 Emerald นะฮะเราก็ทำการอัปเกรดไปนะฮะนี่อัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะฮะพออัปเกรดปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมไอ้คนรับใช้เรานะฮะหรือว่าช่างตัดไม้เราเนี่ยก็จะอยู่ในเลเวลที่ 3 นั่นเองนะฮะพอเป็นเลเวลที่ 3 ปุ๊บนะฮะทำให้เวลามันตัดต้นไม้ทีมนะฮะก็จะได้ไม้ได้เยอะขึ้น พอได้ไม้เยอะขึ้นปุ๊บนะฮะก็เอาไม้มาแปลงเป็น emerald หลักการมันแค่นี้เองเลยคุณผู้ชมเป็นเหมืองเอยนะฮะหรือว่าจะเป็นฟาร์มเอยอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นในรูปแบบนี้ทั้งหมดเลยนั่นเองแต่ว่าเท่าไหร่อ่ะอัปเกรดไป100ใช่ปะนี่อัปเกรดเพิ่มเติม <laughs> โคตรดีคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องกันดูนะฮะคุณผู้ชม1 2 3โบไป1ทีคุณผู้ชมโว้ ได้มาตั้ง197 Emerald นะฮะจุดนี้ผ่านไปโอ้เดี๋ยวก่อนนะอัปเกรดได้คุณผู้ชม <laughs> เยี่ยมรู้สึกว่าเราได้ supply drop คุณผู้ชมไหนดูซิโอ้ ได้ไม้เพิ่มนะฮะคุณผู้ชมโคตรดีนะฮะพอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วนะฮะมันก็จะมี quest ขึ้นมาเนี่ยเรื่อยๆเลยนั่นเองนะฮะเหมือนตอนนี้นะฮะโอ้ได้ speed เหรอคุณผู้ชมว้าวสุดยอดคุณผู้ชมเขาบอกให้เราเนี่ยเดินตามเส้นไปนะฮะคุณผู้ชมเพื่อไปหาวิลเลจ นี่เองคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเรามีไม้นะฮะคุณผู้ชมอ๋อสามารถแลกได้โว้ สามารถไปหาหินได้นะหินไปไหนล่ะคุณผู้ชมหินก็ไปเหมืองนั่นเองนะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าเราเนี่ยทำการอัปเกรดพื้นที่ของเราไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะเหมือนเราอยู่กันเป็นชุมชนน้อยๆนะฮะที่มีเราเนี่ยเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับโคตรเท่นะฮะโว้เปิดกล่องเชนว่ะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรว้าว ได้ตั้ง38 Emerald จะดีใจอะไรวะคุณผู้ชม38 Emerald โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่เราได้มานะฮะนี่หลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราก็มาทำการอัปเกรดกันนะฮะนี่มีในรูปแบบของ TP View ให้เราด้วยนะฮะคุณผู้ชมวู้ Final เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งอันนี้เราอยู่ในรูปแบบของ Final อยู่นะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะทำการอัปเกรดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่คืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมว้าวอะไรเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ ได้เป็นประกาศนียบัตรอะไรประมาณเนี้ยนะคุณผู้ชมนะแล้วเราก็ได้เจ้าตัว emerald มาประมาณ200 emerald เลยนั่นเองนะฮะโคตรเท่คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น quest ถัดๆไปเลยนั่นเองนะฮะผมบอกแล้วคุณผู้ชมว่าแบบนี้มันต้องมีอะไรเยอะมากแน่ๆเลยนะฮะอันนี้เราก็สามารถทำการอัปเกรดได้นะฮะแต่ว่าเราต้องไปหาของตามที่เขาต้องการมานั่นเองนะฮะซึ่งก็ใช้อะไรที่น่าจะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะอันนี้ใช้ฟางข้าวนะฮะนี่ speed ให้สักหน่อยคุณผู้ชมไปไหนดีไปด้านซ้ายนี้ดีไหมคุณผู้ชม ด้านซ้ายนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะโอ้โหปลดล็อกไป500 emerald ตอนนี้เรามีอยู่แค่300 emerald นะซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะไม่เพียงพออย่างแน่นอน หลังจากที่เราไปไม้เรียบร้อยแล้วเรามาอยู่ในโซนหินกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมโดยที่โซนหินของเรานะครับก็จะมีคนเหมืองของเราอยู่เลเวลที่2นั่นเองนะฮะทำการอัปเกรดไปคุณผู้ชมนี่โว้วมี TNT ด้วยนะฮะ200เหรออัปเกรดไปเลยนะฮะ easy นะครับพอเราอัปเกรดในรูปแบบนี้นะฮะหินก็จะทำการอัปเกรดเข้าไปด้วยนะฮะคนเหมืองเรานะฮะอุปกรณ์ก็จะอัปเกรดเข้าไปด้วยนั่นเองนะฮะหินที่ได้แลกมานะฮะก็จะได้เยอะมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง โคตรดีได้ทั้ง200 emerald นะฮะอันนี้เป็นจุดที่2แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราพาไปจุดที่3กันต่อนะฮะจุดที่3นะฮะเป็นฟางข้าวคุณผู้ชมนี่ฟางข้าวแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรแต่ว่าเราลองอัปเกรดมันไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อัปเกรดไปอีกเลเวลหนึ่งโอ้สวัสดีเจ้าไก่น้อย ตีได้ว่ะคุณผู้ชมแจ๋วคุณผู้ชม ด้านในนี้มีอะไรเอ่ยอ๋อมีชาวนาอยู่คุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้สวัสดีตัวเธอโอ้โห ผู้หญิงนี่เป็นทั้งแม่บ้านแม่เรือนนะฮะแล้วก็เป็นชาวนาด้วยนะฮะคุณผู้ชมแข็งแกร่งมากกว่าผู้ชายอีกอะคุณผู้ชม <laughs> ผมชอบ texture มันมากๆเลยนะคุณผู้ชม texture มันสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับว่าแต่ว่าผมจะแลกของยังไงนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิรู้สึกว่าจะแลกไม่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมอ๋อนี่เปล่าคุณผู้ชมใช่ไหมนี่ไงนี่ไงโอเคก็ทำการเปิดกล่องไปนะฮะว้าวได้มา22นะฮะคุ้มค่าไหมเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ต่อไปนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอันที่3แล้วใช่ไหมอันที่4เรานะฮะเป็นเหมืองนั่นเองนะครับซึ่งเหมืองนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะต้องทำการ manual นะฮะเป็นจุดที่ผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าเป็น Easter egg เลยก็ว่าได้นะฮะเพราะเวลาเราเข้ามาปุ๊บนะฮะจะเป็นไข่ในรูปแบบนี้นะฮะแล้วเราต้องมาทำการ manual เองนะฮะซึ่งข้อดีของมันเลยนะฮะคุณผู้ชมคือมันจะอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในนี้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะเป็นการปั๊มไปแบบรัวๆเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องมาขุดอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมพอขุดครบปุ๊บนะฮะก็จะมีไข่ spawn ออกมานั่นเองนะฮะผมเรียกมันว่าไข่ spawn แล้วกันนะคุณผู้ชมนะโอเคพอเราได้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็เดินมาตรงนี้นะครับเพื่อทำการเอาถ่านหินของเรานะฮะมาแลกเป็นเจ้าตัว emerald นั่นเองอ๋อ Easy นะฮะหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมไข่ก็จะทำการ airdrop กลับมานั่นเองนะฮะหลักการมันง่ายๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดอุปกรณ์เราได้ด้วยนะอย่างเช่นตอนนี้เราเป็น pickaxe หินใช่ไหมอนาคตเนี่ยเราอาจจะทำการอัปเกรดเป็นอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะฮะนี่แลกไปแลกไปนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปทำการอัปเกรดอุปกรณ์กันละกัน ซึ่งตัวอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเซตที่เราใช้เนี่ยเป็นเซตหินฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราอยากได้เป็นเซตเหล็กนะฮะเราจะต้องใช้ 400 emerald นะฮะนั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราคุณผู้ชม เราแค่เดินไปเดินมาทั้ง 4 จุดนี้นะฮะเราอาจจะได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าขนมผมจะไปเอาจากไหนวะคุณผู้ชมขนมปังนะคุณผู้ชมโอ้โหและนี้เป็นกระจกด้วยนะฮะแล้วก็มี sugar ด้วยอ๋อแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ผมลืมไปได้ไงนะผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะมันมีจุดหนึ่งที่เป็น Easter egg มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมมากกว่าไอ้ตรงเหมืองอีกนะฮะนั่นคือการ PVP กันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการ PVP กับ monster ได้ด้วยนะฮะโดยที่เราเนี่ยสามารถทำการเริ่ม start stop ได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าการขุดเหมืองเป็นอะไรที่ simple นะฮะหรือว่าเป็นเด็ก basic มากจนเกินไปนะฮะคุณผู้ชมสามารถมาทำการ PVP กันได้อ๋อมาเลยเฮ้ยคุณผู้ชมมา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 นี่แน่นี่แน่โชว์ให้เด็กมันดูนี่แน่นี่แน่นี่หนึ่งตัวได้ตั้ง10เนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการ stop ได้นะฮะคุณผู้ชมกองก็โดนปิด no โอ้ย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 มีเด็กด้วยเหรอนี่มีเด็กด้วยเหรอโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องนี่แน่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านจะกลัวเหรอไอ้น้องนี่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเด็กน่ากลัวนะคุณผู้ชมโอเค ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะฮะเสียงเพลงก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยคิดว่ากลัวเหรอไอ้น้องพี่วิกเนี่ยระดับการเล่นเกม Minecraft มาเป็นเวลา 10 ปีนะฮะถึงหรือเปล่าวะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถวิ่งไป stop ได้ทุกเมื่อเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ stop ไปนะฮะแค่นี้เองนะครับแล้วกล่องแรกเจ้าตัว emerald นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะก็ทำการแลกไปฮะคุณผู้ชม โคตรฟินคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้ 400 emerald เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเรามาทำการอัปเกรดอุปกรณ์กันของเราสักหน่อยกันดีกว่านะฮะอัปเกรดเป็นเหล็กแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮี easy นะโอ้โห 3,000 emerald คุณผู้ชมให้ตายเถอะใครมันจะหาเยอะขนาดนั้นวะนะคุณผู้ชมแต่พวกนี้นะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆเลยนะฮะว่าเราจะต้องไปหามาจากตรงไหนนะฮะแต่เป็นว่าระหว่างนี้เราก็ทำการเดิน survey สักก่อนละกันนะฮะสวัสดีไหมไหนดูดิดูดิว่าตอนนี้แล้วแหละโอ้โห ได้248คุณผู้ชมโคตรดีนะฮะจริงเลยนะผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า map นี้ผมยังเดินไม่ครบเลยนั่นเองนะฮะด้านหน้านู้นผมก็ยังไม่ได้เดินนะฮะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราเดินไปสุ่ม4สุ่ม5แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมานี่ผมคิดว่าน่ากลัวเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้อันนี้ก็200นะฮะตรงนี้สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มได้นะฮะทำการอัปเกรดไปว้าวได้ airdrop คุณผู้ชม ดูเหมือนกับว่าเราน่าจะทำการอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วเย้ ผมจำได้คุณผู้ชมพอเราอัปเกรดในรูปแบบนี้ปุ๊บนะฮะเราได้หินมาเราสามารถทำการเอาหินไปวางได้ถูกต้องไหมคุณผู้ชมผมจำได้อยู่นะฮะอันนั้น200ใช่ไหมโอเคทำไมชาวนามันดูน่าสงสารจังวะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไรนะชาวนานายรอเราแป๊บหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นหินแบบนี้อ๋อด้านบนไงคุณผู้ชมด้านบนนะฮะขนมปังที่ผมคิดว่าต้องมาจากชาวนาแน่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคอัปเกรดไปแล้วเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชม แล้วก็เหลือขนมปังใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราต้องไปหามาประมาณ200 emerald นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้อัปเกรดของให้กับชาวนานั่นเอง2หรือ300ไว้นะคุณผู้ชมผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ200ทำการอัปเกรดไปนะฮะแล้วก็เหลือ400นั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าภายในกล่องนี้ได้มาเท่าไหร่นะฮะว้าว195นะฮะผมอยากได้ฟางข้าวอ่ะคุณผู้ชมแล้วผมจะเอาขนมปังมาจากไหนวะอ๋อผมรู้แล้วคุณผู้ชมขนมปังและของที่มันแปลกๆนะคุณผู้ชมมันจะมาจากการที่เราเนี่ยทำการอัปเกรดแต่ละจุดนะฮะอย่างเช่นตอนเมื่อสักครู่นี้เราทำการอัปเกรดไม้ใช่ไหมพอตันเรียบร้อยเราก็ได้ไม้มานะฮะหินอัปเกรดตันแล้วนะฮะเราก็ได้หินมาถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดอันนี้ตันปุ๊บนะฮะเราก็น่าจะได้ในส่วนของเจ้าตัวข้าวสาลีมานั่นเองนะฮะหรือว่าขนมปังกันนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องรีบควิกๆเลยนะฮะสำหรับภายในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะฮะเก็บหน่อยสิคุณผู้ชมโอ้ ได้55ยังพอรับได้อยู่นะฮะอันนี้มันคืออะไรวะคุณผู้ชมผมคิดว่ามาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงไปดูกันนะฮะโอเคแล้วก็อันนี้ได้อะไรเอ่ยโอ้63คุณผู้ชมขาดแค่ประมาณ45ได้นะฮะก็ทำการปลดล็อกแล้วนะครับ
5 minutes later.
ในที่สุดฮะคุณผู้ชมเราก็มี400 Emerald นะฮะทำการอัปเกรดไปเลยคุณผู้ชม <laughs> มันยังมีต่อเว้ยเฮ้ยมันมีถึง700 Emerald นะฮะทำไมชาวนามันใช้อะไรเยอะขนาดนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะโอเคเก็บ Emerald สักหน่อยนึงนะฮะรอบนี้มีหมูแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีวัวด้วยนั่นเองนะฮะสวัสดีตัวเธอฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าตัวเธอกินอะไรเยอะขนาดนั้น <laughs> ทำไมมันกินเยอะกว่าชาวบ้านเขาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะด้านในนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมโอ้ my god ผมขุดได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราไม่สามารถทำการขุดได้นะฮะแต่ว่ามันมีช่องทางให้เราเนี่ยสามารถเดินไปเดินมาได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยคุณผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีพื้นที่อยู่นะฮะว่าถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะฮะอ๋อ แล้วทองมันมาจากไหนวะคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god รู้สึกว่าทองผมคิดว่ามันอาจจะต้องขึ้นกับ EP ที่ 2 อย่างแน่นอนนะฮะอันนี้ 3,000 เลยนะเว้ยคุณผู้ชมอาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะได้ถึง 3,000 emerald เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำการอัปเกรดมานะฮะโอเค 73 อันนี้ตันแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมคงจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะและตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็มี emerald มากกว่า 700 emerald เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาชาวนาตัวน้อยนะครับทำการอัปเกรดไปเยี่ยมคุณผู้ชมในที่สุดนะฮะเราก็ทำการอัปเกรด full เป็นที่เรียบร้อยแล้วอู้ ได้เป็นขนมปังมาคุณผู้ชมโอ้โห มีกังหันด้วยคุณผู้ชม <laughs> โคตรดีนะฮะโอเคทำการเก็บเอามาล่อมาด้วยนะฮะดูเหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้นะฮะเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยอ้อแล้วก็อย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่ผมเนี่ยไปเห็นมาเหมือนกับว่าตรงนี้น่ะเขาจะมีการบอกอยู่นะฮะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยสามารถการปลดล็อกอะไรกันได้บ้างนะฮะถ้าเกิดสังเกตนะอันนั้นเป็นไม้หินใช่ไหมแล้วก็ฟางข้าวถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้น่ะเราทำการอัปเกรดไปทั้งหมด3อย่างแล้วนะฮะแล้วตอนนี้นะฮะก็เหลืออีกประมาณ3อย่างด้วยกันนั่นเองนะฮะก็มีด้านนู้นด้านนู้นนะฮะแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกเลยนั่นเองนะฮะโคตรเยอะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเราจะเอาขนมปังไปทำอะไรดีฮะเอาเป็นด้านนี้ละกันนะฮะผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมว้าวสวัสดีครับ NPC รู้สึกว่าจะอ๋อเป็นการซ่อมของเหรอฮะคุณผู้ชมผม โอ้ my god ทำไมของมันแพงจังวะ 1,000 emerald เลยคุณผู้ชมมันคืออะไรเนี่ยคุณผู้ชม lightning หรอ lightning totem เว้ยแล้วนี่คืออะไรเอ่ยมันเป็นเหมือนกับปราสาททะเลทรายนะฮะคุณผู้ชมโอ้ คือเราสามารถที่จะมาเข้าซื้อได้นะฮะเรียกง่ายว่าเหมือนกับ shop อะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับแล้วไอ้พวก sugar แล้วก็ไอ้พวกกระจกอะไรประมาณนี้นะผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำการอัปเกรดพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายกันนั่นเองและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือ EP ที่ 1 ของเรานะฮะสำหรับเจ้าตัว Emerald Tycoon กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเจ้าตัว Emerald Tycoon ในรูปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตาม Instagram ผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองยังไงก็ฝาก Facebook Fanpage ของเราไว้ด้วยนะฮะเพราะเราเนี่ยสตรีมตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแล้วก็วันจันทร์กันนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย